ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่ที่ บ้านหนองเรือตำบลศรีสุขอำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์นะครับได้มาพูดคุยกับเกษตรกรที่ ทำเกษตรพอเพียงเกษตรทฤษฎีใหม่ตามรอยพ่อหลวงนะครับซึ่งได้มาเยี่ยมชมของแปลงของพี่สำเริงประพันธ์นะครับที่ได้ทำ ทั้งเกษตรพอเพียงตามทฤษฎีของรอยพ่อหลวงและ ทำโคกหนองนาโมเดลนะครับซึ่งมีรายได้นะฮะอยู่ได้หลักแสนนะต่อปีนะครับเดี๋ยวเรามารู้จักกับพี่สำเริงสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับผม
เป็นยังไงบ้างพี่สำเริงปลูกอะไรบ้างครับที่ โคกหนองนาที่สวนเกษตรพอเพียงยังเยอะมากเลยที่นี่
ครับผมก็ปลูกทุกอย่างที่เรากินทุกวัน
ครับ
เรากินทุกอย่างเราก็ปลูกทุกอย่างที่เรากินได้ แล้วก็อย่างปลาก็เราก็เลี้ยงในโคกหนองนา
ครับ
แต่เราเลี้ยงเราเราจะเน้นเลี้ยงแบบธรรมชาติ เราไม่ต้องใช้ทุนมาก คือเราจะให้เขาหากินแบบธรรมชาติปล่อยเข้าไป ในทุ่งนาของเราเลย
ครับ อย่างอย่างโคกหนองนาเนี่ยฮะของไส้ไก่เนี่ย ความลึกความกว้างความยาวเนี่ย เราคำนวณดูแล้วเนี่ย ปลาในตอนนี้มันอุดมสมบูรณ์เห็นว่าเยอะมากเลยที่ที่ที่บ่อเนี่ยนะฮะ
ครับ
ประมาณกี่กี่ร้อยตัวกี่พันตัวที่ปล่อยไป
ก็ไม่แน่ใจเนาะจากไอ้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ประมาณห้าร้อยตัวแต่เราก็จับกินไปเรื่อยๆแต่เขาก็แพร่ขยายพันธุ์เองไปเรื่อยๆอย่างเราไม่เคยเอารุ่นเล็กมาแต่ตอนนี้เราก็เห็นรุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นใหญ่อย่างนี้
ครับ ครับ ครับ
ก็แสดงว่าเขาขยายพันธุ์เขาเอง
ครับ
จากที่เราเอามาครั้งเดียวเราก็สามารถ ดำเนินการไปเรื่อยๆได้
ครับใน
จับกินไปได้เรื่อยๆครับผม
ครับในของไส้ไก่
ครับผม
เห็นนาข้าวเนี่ยสวยงามมากเลยทีนี้อันนี้เป็นอินทรีย์ล้วนเลยใช่ไหมนาข้าว
อินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ครับ
นาข้าวของผม
อืม
นาดำผมก็จะดำประมาณไร่กว่าๆแล้วก็ผมจะดำนาต้นเดียว ไม่ใส่ปุ๋ยไม่ใส่อะไรเลยครับ
โอ้ ต้นต้นเดียวเนี่ยเห็นแต่กอยี่สิบสามสิบต้นเลย
เป็น ครับผม
อืม อันนี้คืออินทรีย์ล้วนๆเลยคือ
อิน
ความธรรมชาติในดินมันเป็นก็เรียกมันเกิดจุลินทรีย์ในดินเองแหละทำไมข้าวถึงงามอย่างนั้นขนาดนั้น
ครับก็มันเป็นจุลินทรีย์ของดินเพราะว่าเราไม่เคยเผาไม่เคยฉีดหญ้าฆ่าหญ้า
ครับ
อย่างนี้ครับผม
ผมยาฆ่าหญ้าไม่ได้ลงสวนของพี่สำเริงเลย
ครับผม
อืม เห็นปลาเนี่ยทั้งคลองไส้ไก่ทั้งบ่อตอนนี้เห็นลงไม้ป่าไม้สวนที่โคกหนองนาเนี่ยเยอะเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม
อืม
ปีนี้ก็ผมก็ลงไม้ยืนต้นก็หลายร้อยต้นอยู่ครับ
ครับ ตอนนี้รายได้หลักๆเห็นมี ชาวบ้านหรือว่าหน่วยงานราชการมามาดูงานของพี่สำเริงที่ ถึงที่เลยหลายหน่วยงานเห็นรางวัลเยอะแยะเลยที่ได้รับนะฮะในจุดนี้ส่วนส่วนใหญ่หน่วยงานแบบไหนที่มาดู
ครับ ก็ทางหน่วยงานของอบตมั่งทางพัฒนาการอำเภอมั่ง
ครับ
เขามาดูแลมาสนับสนุนคนที่ทำจริงๆนะครับ
ครับ
ก็ยัง ไอ้ใบประกาศรางวัลนี่ก็ได้จากผลผลิตของ เราเอง
ครับ
ที่ทางหน่วยงานของอบต.เขาจัดประกวดเกษตร อะไรเกษตรผสมผสานอะไรกับอย่างพืชผักในกระถางอะไรอย่างนี้
ครับ
เราก็ส่งเข้าประกวด อย่างผมปีนี้ผมส่งเข้าไปสามกระถางนะครับ
ครับ
ผมก็ได้ที่หนึ่งที่สองที่สาม อันนี้คือผลผลิตของตัวเองครับที่ผมได้เอาเข้าประกวด
โอ้โห ครับ
ในปีนี้ อย่างปีที่แล้วผมก็ส่งเข้าไปสองกระถาง ผมก็ได้ที่หนึ่งกับที่สอง
ครับ โอ้
ครับผม
อันนี้คือรางวัลที่เราได้รับ
กับรางวัลที่เราได้รับจากการที่เราทำ
นะครับ ครับ แสดงว่าเราปลูกกิน ปลูกกิน แล้วได้ขาย
ครับผม
แล้วก็นำไปประกวด
นำไปประกวด
ก็ได้รางวัล
ก็ได้รางวัล
ครับ เห็นว่ารางวัลล่าสุดได้มาจากอธิบดีกรมการปกครองมา อันนี้รางวัลด้านใดครับ ที่ได้รับมา
โอ้ด้านการเป็น ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
ใหญ่ก็ว่าช่วย งานราชการ
ใน
ในด้าน การปกครองอย่างนี้นะครับ
บริหาร ช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
ครับผม
ในชุมชน
ในชุมชน
ด้านจิตอาสาดีเด่น
ครับผม
นะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนก็ได้รับรางวัลจากอธิบดีกรมการปกครอง
ครับ
อีกมาอีกรางวัลหนึ่งนะครับ
ครับผม
แล้วหน่วยงานพัฒนาชุมชนมาดูงานเนี่ยเขาได้อะไรครับที่มีนักเรียนมาศึกษาดูงานที่บ้านอย่างเงี้ยฮะมาที่ศูนย์ที่อะไร
โอ้ก็อย่างหน่วยงานของไอ้ศูนย์กศน.อำเภอเขาก็พา ไอ้นักเรียนเข้ามาดูงานอย่างงานเกษตรพอเพียงอย่างนี้
ครับ
เราทำยังไงเราถึงปลูกผักปลูกอะไรได้โดยที่เราไม่ต้องใช้ สารเคมี
ครับ
ผมก็ได้ใช้ ปุ๋ยก็มาหมักแล้วก็น้ำหมักอะไรที่ เศษอาหารจากที่เรา ทำอาหารทุกเช้าทุกเย็นอย่างนี้
ครับ
ที่มันเหลือกินเหลืออะไรเราก็ไปทำน้ำหมักเราก็ครับผมฉีด
เป็นคุณค่า
พ่น กับให้กับพืชผัก
ครับ
ครับผม
คนกินก็ ปลอดภัย
ปลอดภัย
สังสังสังเกตว่า เราพอเราเราปลูกผลผลิตเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาไปขายตามตลาดในชุมชนนั้นได้ข่าวว่าไม่พอเลยครับพี่สำเริงไม่ว่าจะเป็นกล้วยผักผลไม้เห็นฝรั่งกิมจูเนี่ยบอก
โอ้ไม่ ครับไม่พอครับไม่ไม่มีให้ขายขายไม่ไม่ผลผลิตไม่ไม่ทันไม่ทันครับ
ไม่ทัน
อย่างกล้วยอ่ะ เขาเห็นเขาก็มามาบอกเราว่ากล้วยตรงนั้นขอนะตัดให้ครับ
ครับ อืม
เอาเท่าไหร่ก็ว่าไปเขาให้ไปส่งให้เขาถึงบ้านบางทีนานเอาไปส่งเขาก็ตามมาเอา
ครับ
ครับผม
อืม
อันนี้คือผลผลิตของเราที่ทำ
ครับ แล้วเกษตรทฤษฎีพอเพียงเนี่ย ตามรอยพ่อหลวงเนี่ย คือพี่สำเริงเนี่ยนะศึกษามานานเรียนรู้มานานซึ่ง มั่นใจว่า ทฤษฎีใหม่หรือเกษตรพอเพียงอ่ะอยู่ได้แน่นอนใช่ไหมครับ
ครับผม อย่างเมื่อก่อนเราก็ยังไม่รู้คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงดีพอเราก็ทำแค่ ปลูกแค่พอกินพออยู่พอใช้ไปเรื่อยๆ
ครับ
โดยที่เราไม่รู้ว่าเศรษฐกิจพอเพียงมันคืออะไร
ครับ
แต่ณปัจจุบันเราเริ่มรู้แล้วว่าคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นี่เอง ที่เราปลูกเองกินเองไม่ต้องไปซื้อไม่ต้องไปใช้จ่าย
ครับ
อย่าง เราอยากกินฝรั่งเราก็มีในสวน
ครับ
มะละกอเราก็มี
ครับ
พริกอะไรมะเขือ เราก็มีทุกอย่าง
เยอะเห็นปลูกเยอะแยะไม่รู้อะไรต่ออะไรเต็มสวนมันมันเป็น
ครับ
กี่ถึงพันชนิดไหมเนี่ยผมดูเลย
<laughs> มันก็ ไม่รู้เขา เราเห็นอะไรว่าที่ว่าพอจะปลูกได้เราก็ปลูกลงตรงไหนได้เราก็ลง
ครับ
โดยที่เราไม่ได้คิดว่าเขาจะเกิดหรือไม่เกิดเราก็ปลูกไปอย่างนั้น
ครับ
แต่ผลสุดท้ายเราก็ได้เห็นผลผลิตของเขา
ครับ เห็น
อย่างต้นพริกก็อยู่ทุกมุมสวน
ครับข่าตะไคร้
อย่างมะ ครับ
ใบยี่หร่า
ครับผม
เห็นว่าชาอะไรชาใบหม่อนอะไรเห็นว่าขายดีหรือชาแบบไหน
อ๋อ เป็น
ชาสมุนไพร
ชาสมุนไพรขับสารพิษครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นสมุนไพรจากในสวนเรา ปลูกเราเราก็เอามาทำเป็น ชาสมุนไพรขับสารพิษจาก
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ยเราเคยไปกวดเนาะ ทาง หมอเขาบอกว่า ติดเชื้อไอสารพิษในกระแสเลือด
ครับ
เขาว่าอย่างแม่บ้านเมื่อก่อนเขาจะเป็นคน หาไอของเก่าของเก่าขาย
ครับเป็นภูมิแพ้
พวกนั้นครับทีนี้เขาได้พวกสายไฟเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็มาเผาเอาอลูมิเนียมข้างใน
ครับ
โดยที่เขาว่าเขาไม่เคยไปไร่ไปนาแล้วทำไมต้องมีสารพิษในกระแสเลือด
ครับ
ครับ แต่พอมากินชาสมุนไพรตัวนี้ ไปตรวจอีกทีคือไม่มีแล้วครับ
โอ้
ครับผม
นี่คือจากสมุนไพรในสวนเลย
ครับจากสมุนไพรในสวน
โอ้นี่สุดยอดมากเลยนะครับทีนี้เห็นเลี้ยงเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงวัวเนี่ย โอ้โหมีทุกอย่างเลยอย่างนี้มาดูงานที่เดียวเนี่ยครบจบเลยไหมพี่สำเริง
ครับอย่างเราเลี้ยงวัวเราก็ตอบโจทย์ได้ว่าเราทำไอ้ ไอ้เกษตรพอเพียงเกษตรปลอดสารเนี่ยถ้าเราไม่มีวัวเราจะเอาปุ๋ยจากไหนมามันต้องไปซื้อเขา
มาใส่ต้นไม้มาให้บ่อปลา
ครับเราก็ได้ตัวนี้ครับ
ทำแซนด์วิชให้ปลา
ครับทำแซนด์วิชให้ปลาเลี้ยงไก่เราก็ไม่ต้องไปซื้อไข่ซื้ออะไรครับ
เอาขี้ไก่ มาใส่ต้นมงต้นไม้ต่างๆแล้วก็สูตรปุ๋ยน้ำหมักก็ทำเองทั้งหมดเลย
ครับครับผม ทำเองครับ
พ่นยาฆ่าแมลงก็ใช้จากสารธรรมชาติทั้งหมดเลย
ครับ
อืม นี่เขาเรียกว่าเกษตรเรียกว่าพออยู่พอกิน พอใช้แบบพอเพียงใช่ไหมครับตามรอยพ่อหลวงนะครับเห็นปลาห้าระดับมีอะไรบ้างครับที่เห็น
ครับ พอดู อ๋อปลาห้าระดับ
เยอะเลย
ปลาห้าระดับก็ก็มีสูงกลาง เตี้ยเลี่ยดินกินหัวครับผม
มีทุกอย่างหมดเลย
มีทุกอย่าง
ไม้สูงเห็นลงอะไรมั่งไม้สักไม้พยุง
ไม้พยุงยางนา มะฮอกกานี
ครับ
ไอ้ไม้แดงอะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ ไม้กลางก็เยอะเลยไม้กลาง
ครับผม
ไม้ต่ำเลยผมดูผลไม้เนี่ยเยอะแยะเลยอันนี้ได้ขายทุกวันเลย
ไม้ ครับ ครับ
อืม
ถ้าเราทำได้ มันบางคนก็ว่าไม่มีตลาดขาย กลัวกลัวไม่มีตลาด ขอขอขอให้เราทำให้เราได้กินก่อนว่าเราอย่าเพิ่งขายเนาะ
ครับ
พอเขาเห็นเขารู้ เดี๋ยวเขาก็มาหาเราเอง
ครับ
บางคนยังไม่ได้ทำอะไรสักอย่างจะหามหาตลาด ครับผม
การนี้เรียกว่าเราทำก่อน
ครับ
นะทำให้ พี่น้องในหมู่บ้านในชุมชนดูเราก็พอกินพออยู่พอใช้แล้วก็
ครับ
มีคน ศึกษามาดูงานนะครับถ้ามาศึกษาดูงานนะครับเรียกว่าเป็นนักปราชญ์แล้วกันเนาะนะครับพี่สำเริงเป็นนักเป็นนักปราชญ์ด้วยนะครับเดี๋ยวผมฝากเบอร์ขอขอเบอร์นิดนึงครับพี่สำเริงครับเดี๋ยวผมจะขึ้นหน้าจอให้เผื่อท่านใดอยากมาดูงานครับ
ครับ ศูนย์เก้าสาม สองสองหนึ่งเก้า แปดหกสี่
ครับ
อันนี้คือเบอร์
ที่ที่จะมาติดต่อลองมาดูว่าทำโคกหนองนาเลี้ยงปลายังไงปลูกผักยังไงทำสมุนไพรจากธรรมชาติทำยังไงใช่ไหมครับในจุดนี้ก็สามารถมาเรียนรู้ได้นะครับที่
ครับผม
ตรงนี้บ้านอะไรตำบลอะไรนะอีกรอบหนึ่งครับ
ตำบลศรีสุขครับ
บ้านหนองเรือเนาะตำบลศรีสุข
ครับบ้านหนองเรือตำบลศรีสุข อำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์
จังหวัดสุรินทร์ไปสุรินทร์ต้องกินสุราไหมครับ
อันนี้เดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นต้องว่าอยู่สุรินทร์ต้องกินสุรานะครับ แต่อย่างผมก็ไม่กิน
ครับ อ่า
ครับผม
ไม่ใช่แล้วเนาะ
ครับ
อ๋อ นะครับได้ครับวันนี้ก็มาได้เรียนรู้ เกษตรพอเพียงตามรอยพ่อหลวงนะครับ ของพี่สำเริงป่าพันธ์นะครับ ฝาก มีรู้สึกจะมีช่อง YouTube ของตัวเองเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวฝากติดตามพี่สำเริงป่าพันธ์ในทางช่อง YouTube นะครับเดี๋ยวจะมาลงเทคนิคการปลูกต้นไม้อะไรต่างๆหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยววันนี้ พี่สำเริงนะครับเดี๋ยวลาไปก่อนพบกันใหม่ช่วงคลิปหน้า
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ